มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งชิงที่สามมวยรอบปูนเสือ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ชนะมาร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้นกว่า ถนัดซ้ายฝีมือดี ครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายได้รวดเร็ว และรุนแรง บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด เข่าในพอได้ ปล้ำรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลายกว่า แต่บทเบียดกันไป มองว่ายังเป็นรอง ปลายปลายอาจมีแผ่วได้ จะแพ้ เฉียบขาด ปอพงสว่าง มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดออกได้รุนแรง เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ หนักแรง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง เหลี่ยมเชิงมวยดี ยืนระยะมวยดีกว่า คู่ที่สองชิงชนะเลิศ มวยรอบปูนเสือ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ยอดเพชร แป๋งกองปราบ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง มีดักเตะดักแทง เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีดี วงในมีเหลี่ยมพลิกตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง สมองมวยดี กระดูกการผ่านมวยเป็นรอง อาวุธมวยมองดูว่าช้ากว่าคู่ชกด้วย เข้าถึงตัวคู่ชกลำบากแน่ จะแพ้ วันมีโชค ภูหงทอง มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่องแข้งขวาออกได้รุนแรง และแม่นยำ เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี วงในมีศอกเสริม คล่องแคล่ว ว่องไว อาวุธมวยหลากหลาย จุกจิก เป็นมวยที่ชกในเกมตั้งรับได้ดี คู่ชกเดินเข้าหา มีโอกาสโดนจังหวะสอง หนักหนักแรงแรง คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ต๋วนเป๋ เดอะเบสอุดร มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ลูกเตะขวาออกได้รุนแรง และแม่นยำ บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง บางจังหวะมีลูกตัดล่าง กระดูกการผ่านมวยดี แต่เหลี่ยมมวยเป็นรอง จะแพ้ นนกิจ ต.หมอศรี มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดักแทงดักเสียบ หนักหนัก อาวุธมวยหลากหลาย คล่องแคล่ว ว่องไว ดักจังหวะสองได้ดี และที่สำคัญ มีลูกถีบที่ออกได้รุนแรงและแม่นยำ คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ดอกไม้เงิน ป.พงษ์สว่าง มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง แข้งออกได้รุนแรงทั้งซ้ายและขวา คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี มีศอกในระยะประชิด อาวุธมวยหลากหลาย วงในมีเหลี่ยมช่วย กระดูกมวยเหนือกว่า แต่บทเบียดกันไป ปลายปลายโดนหนักหนักมักแผ่ว จะแพ้ ข้าวหอม ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา รูปร่างช่วงชกดี ฝีมือดีไม่เป็นรอง ครบเครื่อง เตะขวาได้รุนแรง เข่าในตีดี มีขวางหน้า ดักแทงดักเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง เหลี่ยมมวยดี อาวุธมวยหลากหลาย ยืนระยะมวยดีกว่า